ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook แล้วก็ YouTube นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่จะมาพูดเรื่องสีวันแล้วก็เลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ วันพุธสีประจำตัวก็คือสีเขียวเนี่ยนะครับ ความหมายของคนที่เกิดวันพุธช่วงเวลาเกิดนะครับ ในทางโหราศาสตร์ก็จะพูดถึงคนที่เกิดตั้งแต่หกโมงเช้าของวันพุธนะครับขึ้นวันใหม่เป็นวันพุธไม่ใช่เที่ยงคืนแบบสากลที่ทุกวันนี้เขานับกันนะครับ ก็คือหกโมงเช้าของวันพุธ สว่างวันพุธจนถึงก่อนสว่างวันพฤหัสของอีกวันหนึ่งหกโมงเช้าเช่นกันนะครับ สีและเลขประจำตัว เลขสี่สีเขียว นะครับเป็นดาวบริวารก็คือดาวประจำตัวของคนที่เกิดวันพุธ นะครับก็เป็นเลขเป็นสีกลาง ส่วน เลขและสีต่อไปก็คือสีดำ สีดำเป็นสีดำวันเสาร์เลขเจ็ดนะครับเป็นตัวแทนของ ดาวอายุแปลว่าสุขภาพ ความเป็นอยู่ นะครับก็เป็นเลขกลางเลขหนึ่งเช่นกัน ส่วนเลขถัดไปก็คือเลขห้า เลขห้าสีแสดสีส้ม วันพฤหัสนะครับเลขห้าสีแสดสีส้มวันพฤหัสเป็นตัวแทนของดาวของเดชนะครับก็แปลว่าชื่อเสียงอำนาจสำหรับคนที่เกิดวันพุธก็เป็นเลขมงคลเลขหนึ่งนะครับ ส่วนเลขถัดไปก็คือเลขแปดนะครับเลขแปด วันพุธกลางคืน สีเทา เลขแปดวันพุธกลางคืนสีเทาสีหมอก เป็นดาวราหูเป็นตัวแทนของสีแปลว่าการเงินสิริมงคลนะครับ ก็เป็นเลขมงคลสำหรับคนเกิดวันพุธ นะครับ แต่สำหรับวันพุธเนี่ยถ้าเทียบระหว่างเลขห้ากับเลขแปดเลขห้าดีกว่าเพราะเลขห้าเป็นเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับเป็นดาวสุภเคราะห์ที่มีพลังมากที่สุดในบรรดาดาวทุกดวงเลขห้าก็จะมีจะให้แต่สิ่งดีๆความสำเร็จนะครับ เลขถัดไปคือเลขหก เลขหกสีน้ำเงินสีฟ้าวันศุกร์ เป็นดาวมูละของคนเกิดวันพุธ ก็จะเป็นตัวแทนของทรัพย์สินความมั่นคงนะครับก็เป็นเลขมงคลเช่นกัน นะครับเป็นเลขที่ดี ส่วนเลขถัดไปเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเป็นดาวอุตสาหะ เลขหนึ่งสีแดงวันอาทิตย์นะครับเป็นดาวอุตสาหะ ก็ ถามว่าถึงกับเสียไหมก็ไม่ถึงกับเสียทีเดียวแต่ก็ถ้าจะเป็นถ้าจะเปิดกิจการอะไรก็ควรหลีกเลี่ยงเพราะมันเป็นวันที่อุตสาหะแปลว่าเหนื่อยเหนื่อยลำบากนะครับก็ แต่ก็ไม่ถึงกับเสียซะทีเดียวเป็นเลขก็เป็นเลขที่ที่ไม่ไม่เสียกับวันพุธมากนักนะครับเลขถัดไปคือเลขสอง เลขสองเป็นดาวมนตรีเลขสองสีเหลืองวันจันทร์เป็นดาวมนตรีของคนเกิดวันพุธ ค่อนข้างดีสำหรับคนเกิดวันพุธเพราะเลขสอง เลขสองวันจันทร์กับเลขสี่วันพุธเนี่ยมันเป็นดาวคู่มิตรกัน อดีตชาตินะครับดาวจันทร์กับดาวพุธเนี่ยเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนรักกันเพราะฉะนั้นสองอยู่กับสี่ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้น วันพุธสามารถใช้ได้ได้ทั้งเลขสองและเลขห้านะครับ ดาวมนตรีก็คือดาวอุปถัมภ์ช่วยเหลือ นะครับส่วนข้อห้ามก็คือ วันอังคารสีชมพู เลขและสีที่ห้ามก็คือ สีชมพูวันอังคารห้ามทำการมงคลทุกชนิดเพราะเป็นดาวกาลกินีนะครับทำแล้วก็จะมีปัญหามีอุปสรรคแล้วก็ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าวันอังคารนั้นจะดีสำหรับคนอื่นแค่ไหนแต่สำหรับคนเกิดวันพุธห้ามใช้ นะครับ